สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้น้องเลโอจะมารีวิวของเล่น ชื่ออะไรเอ่ย
กระบองเพชร
กระบองเพชรอะไร
กระบองเพชรพูดได้
กระบองเพชรพูดได้หรือ Dancing Cactus นะคะ นี่
แล้วมีแบบ
อันนี้ก็จะมีอะไรมั่ง มันร้องเพลงได้
พูดได้เต้นได้มีไฟ
เต้นได้ มีไฟแล้วก็มีหลายแบบมากมากเลย
มีแบบกระบองเพชรแบบสายลุงแบบ
ต้นใส่ชุดซันตาคลอส
ต้น คอสแบบใส่หมวก
แบบคาวบอย
แบบคาวบอย
แบบใส่ผ้าพันคอ โอ้นี่มีซันตาคลอสเป่าแซกด้วย ดีดกีตาร์ก็ยังมีเลยนะคะ
แต่ตอนแรกขอ
คือมีหลายแบบมากๆเลยเนาะ
ดีดกีตาร์แล้วฉัน ดีด ไฟเพราะ
อันนี้น่าจะเป็นแนวอาหรับ
แนวอาหรับดีดกีตาร์แนวอาหรับนำธรรมดา
ใช่ค่ะ มีหลายแบบมาก อันนี้ก็คือมีเซลล์ส่งมาให้เล่น นี่แกะออกมานะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น ใส่เสื้อกล้าม นี่
เดี๋ยวให้ดูเพลงเห็น
พอดีเซลล์ส่งมาให้2ตัว อ้าว น้องลีอาอยากจะมารีวิวด้วยเหรอ อ่ะมา นี่เปิดไฟ อันนี้วางให้ผู้ชมชมหน่อย นี่ก็จะเต้นโยกเยกได้
ขอดูหน่อย
อันนี้เดี๋ยวเราต้องแต่งตัวให้กระบองเพชรกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวอันนี้ใส่เสื้อผ้าให้กระบองเพชรก่อน
ดู
เลโอมานั่งดูตรงนี้ อันนี้ได้มา2ตัวนะคะ เขาส่งมาให้2ตัว ก็สำหรับน้องเลโอตัวหนึ่ง น้องลีอาตัวหนึ่ง เป็นกระบองเพชรแบบฮาวายฮาวาย อันนี้ก็แต่งตัวให้ต้นกระบองเพชรกันนะคะ ก็จะเสร็จละ
แต่ว่า
เอาละอันนี้เดี๋ยวเราลองเล่น อย่างไหนก่อนดี เปิดสวิตช์เนาะ
เปิดเพลง
ลืมบอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ใช้สาย USB ชาร์จไฟ ไม่ได้ใส่ถ่าน ก็คือจะมีปลั๊ก USB มาให้ แล้วก็เอาไปเสียบกับเต้ารับ หรือเอาไปเสียบกับโน้ตบุ๊กเพื่อชาร์จไฟ เนี่ยค่ะ สายก็ไม่ได้ยาวมาก
ทำไมไม่ยาว
เขาทำมาแค่นี้ลูก อันนี้ร้องเพลง Happy Birthday อันนั้นเดี๋ยวลองอัดเสียงหน่อยดีไหม มันก็จะมีปุ่มกด2อันนะคะ ปุ่มหนึ่งเป็นร้องเพลง ปุ่มหนึ่งเอาไว้อัดเสียง อันนี้ก็กดปิดเพลงก่อน ปิดเพลง แล้วนี่ลองอัดเสียงดูหน่อยสิน้องเลโอ
กระดาน แล้วได้พูดตาม เปิดเพลงได้เลยนะ
โอ้เต้น น้องไปเต้นด้วย น้องลีอาหันมาหน่อยค่ะ ก็จะเต้นโยกไปมา สวัสดีครับ ชื่อน้องเลโอครับ เรียนอยู่โรงเรียนรัชฉัตรครับ เลโอจะมาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ฟังครับ ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง ฮอนกฮูกตาโต จบแล้ว
ยัง
<laughs> พอมีสองตัวมันก็จะพูดกันไปมานะคะ ส่งกันเป็นทอดๆ อันนี้ก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมน้องเลโอ
ใช่
งั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นต่อก่อนนะครับ อันนี้สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเพื่อนเร็ว
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
เปิดสวิตช์เลย
เก็บแล้ว
อ๋อเต้นดุกดิกดุกดิกแล้ว ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามน้องเลโอลีอาห์ทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย